มหายุทธสถานภพ ตอนที่สามร้อยหกสิบเก้า บนใบหน้าของมู่เช่าหวงก็เปี่ยมล้นไปด้วยสีหน้าอารมณ์ที่ดูถือดีเช่นกันเรือรบทองคำบดขยี้สุญญากาศพุ่งชนเข้ากับหินอุกกาบาตทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้าจนแตกสลายเหมือนดั่งดาวตกสีทองดวงหนึ่งบินตรงไปยังตำแหน่งที่ตั้งของกระบี่ตรีภพ กระบี่เศษบังเกิดขึ้นจะขาดพวกข้าได้อย่างไรเล่า หนุ่มสาวห้าคนจากวังมหาวานรวมตัวกัน โดยผู้ที่เป็นผู้นำคือสตรีสูงโปร่งที่อยู่ในชุดกระโปรงยาวสีน้ำเงินและงดงามดุจเทพธิดาคนหนึ่งแล้วก็ชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งที่ถือพัดพับได้ในมือรูปร่างภายนอกคล้ายปัญญาชน วังมหาวานคือสำนักจักรพรรดิในโลกามหาวานจึงต้องมีโควต้าสำหรับการเข้ามายังแดนเทวนิรันดร์การห้าตำแหน่งอยู่แล้ว ซึ่งสิทธิสืบทอดในวังมหาวานแตกต่างจากหอยอดอัมพรที่เลือกเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่เป็นการเลือกเทพธิดาคนหนึ่งและเทพบุตรคนหนึ่งโดยเลือกจากศิษย์ชายและศิษย์สตรีทั้งหมด จากนั้นระหว่างเทพธิดาและเทพบุตรยังต้องแข่งขันกันอีกสุดท้ายจะเลือกคนหนึ่งขึ้นมาบนบัลลังก์เจ้าอาจารย์ในอนาคตของวังมหาวาน จากการเวลาอันยาวนานที่ผ่านพ้นมาวังมหาวานผ่านพ้นผู้สืบทอดมาหลายรุ่นจนนับไม่ถ้วน มีบางยุคสมัยที่เทพบุตรได้กลายเป็นเจ้าอาจารย์และมีบางยุคสมัยที่เทพธิดาได้กลายเป็นเจ้าอาจารย์ ครั้งนี้ลูกศิษย์ในวังมหาวานที่เข้ามายังแดนเทวนิรันดร์การมีทั้งหมดห้าคน โดยแบ่งออกเป็นศิษย์ชายสามคนศิษย์สตรีสองนางเมื่อดูจากการจัดสรรโควต้าแล้วการแข่งขันของเทพบุตรและเทพธิดาในวังมหาวานเห็นได้ชัดเจนเลยว่าฝั่งเทพบุตรน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบกว่าเล็กน้อย นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีผู้สืบทอดของสำนักจักรพรรดิในมหาโลกแสงดาวโลกาบรรพมารสัพพมหาโลกามหาโลกแดนเทวและอื่นๆอีกหลายมหาโลกาต่างพากันออกเดินทางซึ่งเป้าหมายของทุกคนคือได้รับกระบี่ตรีภพเล่มนั้นในตำนาน ในขณะเดียวกันเมื่อหลัวซิวออกจากการปิดขังเขาก็มองเห็นปราณกระบี่อันมากมายมหาศาลที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้า ทว่าหลัวซิวแตกต่างจากผู้อื่นนอกจากมองเห็นตรีภพอันไร้ขอบเขตที่แฝงซ่อนอยู่ภายในปราณกระบี่แล้วเขายังสัมผัสได้ถึงจิตสังหารอันดุดันและเย็นเยือกที่แฝงซ่อนอยู่ภายในตรีภพอันมืดครึ้มนั่น กระบี่ตรีภพบังเกิดขึ้นแล้วหรือจีเสี่ยวจือก็ต้องมองเห็นปราณกระบี่อยู่แล้วบนใบหน้าที่เล็กบางเปี่ยมล้นไปด้วยความตะลึง น่าจะใช่กระมังหลัวซิวผงกหัว ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้เนื่องจากตระหนักรู้ในหินนิรันดร์หลัวซิวจึงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังออร่าของเกณฑ์เขาจึงสัมผัสได้ถึงออร่าหนึ่งที่อยู่เหนือกฎฟ้าดินจากปราณกระบี่ตรีภพที่พุ่งทะยานสู่ฟ้า เกณฑ์ตรีภพ ภายในหินนิรันดร์มีเกณฑ์นิรันดร์ที่อยู่เหนือกฎฟ้าดินแฝงซ่อนอยู่ส่วนภายในกระบี่ตรีภพนั้นก็มีเกณฑ์ตรีภพแฝงซ่อนอยู่เช่นกัน เกณฑ์ทุกประเภทล้วนอยู่เหนือกฎฟ้าดินทั้งปวงเมื่อยึดกุมเกณฑ์ก็จะสามารถมีชีวิตคงอยู่ชั่วนิรันดร์อยู่เหนือมหาจักรพรรดิที่เป็นผู้ไร้เทียมทานของห้วงดาราในตำนาน แดนเทวนิรันดร์การนี้เป็นสถานที่อย่างไรกันแน่หลัวซิริตาลงพลังอย่างเกณฑ์ก็อยู่เหนือกฎฟ้าดินจักรวาลแล้วทว่าที่แห่งนี้กลับมีพลังทั้งสองประเภทคงอยู่ ยิ่งกว่านั้นคือสัญชาตญาณของหลัวซิวบอกกับเขาว่ามีโอกาสสูงมากที่ภายในดอกฐานฮวาเทียนเต้านั่นก็มีเกณฑ์ประเภทหนึ่งแฝงซ่อนอยู่เช่นกัน คือห้วงดาราเก่าแก่ของยุคดึกดำบรรพ์หรือ ราวกับหลัวซิวจะเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาได้อย่างรางเลือนห้วงดาราของแดนเทลนิรันดร์การตัดขาดจากห้วงดาราโลกภายนอกซึ่งห้วงดาราของที่นี่ได้รักษาสภาวะของยุคดึกดำบรรพ์เอาไว้ ดึกดำบรรพ์คืออะไร ดึกดำบรรพ์ก็คือยุคสมัยที่มหาโลกาพันธ์สามยังไม่กำเนิดและภายในจักรวาลก็มีเพียงแปดโลกมหาพิภพเท่านั้น ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จวบจนปัจจุบันกาลเวลาก็ผ่านมาสามแสนล้านปีแล้ว กาลเวลาสามแสนล้านปีนั้นมันยาวนานมากเพียงใดบางทีคงมีเพียงอยู่ภายใต้การตกตะกอนจากกาลเวลาที่ยาวนานเช่นนี้ถึงจะสามารถหล่อเลี้ยงสมบัติล้ำค่าที่มีความเร้นลับของเกณฑ์อมตะแฝงซ่อนออกมาได้กระมัง ศิษย์พี่หินนิรันดร์ของท่านหายไปแล้ว ในเมื่อกระบี่ตรีภพบังเกิดขึ้นแล้ว เราจะไปประสมโรงด้วยหรือไม่เจ้ากะจีเสี่ยวจือกระตือรือร้นอยากทดลองดูเล็กน้อย หลัวซิวไม่ได้เล่าเรื่องหินนิรันดร์ยอมรับเขาเป็นนายให้จีเสี่ยวจือฟังแต่อย่างใดแต่เป็นการบอกว่าหินนิรันดร์หายไปแล้ว อย่างไรซะนางก็เห็นเองกับตาตัวเองเลยว่าความเร็วของหินนิรันดร์มันเป็นอย่างไร อีกทั้งนางก็ไม่ได้สงสัยในคำพูดของหลัวซิวเช่นกัน หลัวซิวก็รู้สึกละอายใจต่อเรื่องนี้เล็กน้อยอยู่ทว่าในเกณฑ์นิรันดร์มีความเร้นลับของการเป็นอมตะซ่อนอยู่หากปล่อยให้ผู้อื่นทราบเรื่องราวเช่นนี้แล้วก็เช่นนั้นต้องเป็นหายนะครั้งหนึ่งแน่นอน ยิ่งกว่านั้นคืออาจารย์คนนั้นของตนเองก็อาจจะหวั่นไหวได้ด้วย ถึงแม้จิตใจของหลัวซิวจะรู้สึกเชื่อใจจีเสวียนคงมากๆก็ตามแต่ทว่าจิตใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่คาดคะเนยากที่สุดการที่เขาที่อ่อนแอและเล็กน้อยสามารถค่อยๆก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นั้นเขาเข้าใจดีมากว่าจะให้บุคคลที่สองทราบเรื่องเช่นนี้ไม่ได้เด็ดขาดถึงแม้จะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับตัวเองก็ตาม นี่ไม่ใช่การไม่เชื่อใจแต่อย่างใดแม้ผู้คนที่อยู่รอบข้างตนจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้มั่วซั่วทว่าผู้อื่นก็สามารถใช้วิธีค้นวิญญาณได้เช่นกันจึงจะไม่มีจิตใจที่ระแวดระวังไม่ได้ ไปต้องไปอยู่แล้วสิ ถึงแม้ตัวเองจะได้รับหินนิรันดร์แล้วแต่ไม่มีผู้ใดรังเกียจสมบัติล้ำค่าที่มีความเร้นลับของเกณฑ์แฝงซ่อนหรอกจริงหรือไม่ หากมีความเป็นไปได้หลัวซิวยิ่งอยากให้อันเกณฑ์ทั้งสามชิ้นในแดนเทลนิรันดร์การตกอยู่ในกำมือของตัวเองด้วยซ้ำไม่มีผู้ใดไม่มีความทะเยอทะยานอันร้อนแรงซึ่งหลัวซิวก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันมิเช่นนั้นละก็เขาคงไม่อยากเดินบนวิถียุทธที่ใช้หมื่นจักรวาลไร้รูปวิวัฒนาการสรรพวิชาหรอก วิถียุทธที่เขาจะเดินนั้น เป็นวิถี ที่ครอบคลุมสรรพวิชาทุกอย่างในโลกเป็นวิถียุทธที่อัดแน่นไปด้วยแก่นแท้ของวิถียุทธทั้งหลายความเร้นลับที่แฝงซ่อนอยู่ในอันเกณฑ์ที่แตกต่างกันต้องสามารถทำให้เขาได้รับการตระหนักรู้และดอกผลที่มากกว่าแน่นอน แดนเทลนิรันดร์การตั้งอยู่จุดศูนย์กลางของมหาโลกาพันสามและมีอาณาเขตติดกับโลกามหาจักรพรรดิทั้งแปด แต่ทว่าทุกครั้งที่แดนเทลนิรันดร์การเปิดออกโลกามหาจักรพรรดิทั้งแปดกลับไม่ส่งคนเข้ามาเลย อีกทั้งโลกามหาจักรดิยุทธทั้งแปดก็ติดต่อคบค้ากับโลกภายนอกน้อยมากๆเช่นกันโลกามหาจักรพรรดิทั้งแปดอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดของห้วงดาราจักรวาลแห่งนี้ ผู้แข็งแกร่งต่างๆที่มาจากมหาโลกาพันสามล้วนรวมตัวกันอยู่นอกแดนเทวนิรันดร์การประการดาราไร้รูปนั่นได้ทำการกีดกั้นผู้แข็งแกร่งทุกคนไว้ข้างนอก อีกทั้งทุกครั้งที่แดนเทวนิรันดร์การปรากฏก็มีโอกาสทลายปราการดาราได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นและจะไม่สามารถส่งจำนวนคนที่มากกว่าเข้าไปภายในได้อีกเลย สีหน้าอารมณ์ของผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพเหล่านี้ต่างดูตึงเครียดเล็กน้อยมีสีหน้าของผู้แข็งแกร่งบางคนยิ่งหม่นหมองมากจิตสังหารอบล้อมอยู่รอบกาย ราวกับดินระเบิดที่แค่จุดไฟเล็กน้อยก็ระเบิดแล้ว ทุกครั้งที่แดนเทวนิรันดร์การเปิดออกล้วนต้องมีคนตายบ้างก็ตายอยู่ภายใต้เขี้ยวเล็บของอสูรโบราณทว่าผู้ที่ตายอยู่ในกำมือของอัจฉริยะผู้มีความฉลาดเป็นเลิศคนอื่นๆกลับมีมากกว่า นี่เป็นการขัดเกลาที่เหมือนล้างทรายในคลื่นยักษ์ย้ายมีเพียงผู้ที่โดดเด่นเหนืออัจฉริยะผู้มีความฉลาดเป็นเลิศคนอื่นๆในมหาโลกาพันสามถึงจะได้รับโอกาสสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีชีวิตรอดกลับมาตั้งแต่บัดนี้เป็นไปคนดังกล่าวก็จะเดินลงบนเส้นทางของผู้แข็งแกร่งที่เป็นของตัวเองณอีกทิศทางหนึ่งเงาร่างของคนที่อยู่ในชุดคลุมยาวสีเขียวล้วนคนหนึ่งกำลังลอยอยู่กลางห้วงอากาศที่ว่างเปล่าพลางเบิ่งมองไปยังทิศทางที่ตั้งของแดนเทวนิรันดร์การ ยุคสมัยใหม่จากย่างกรายมาถึงแล้วหรือเขาดื่มเหล้าหนึ่งกาสีหน้าอารมณ์ดูเงียบเหงาและโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก คนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าเดินทางมาถึงตำแหน่งที่ปราณกระบี่ตรีภพปรากฏปรากฏการประหลาดที่เกิดจากปราณกระบี่นั้นปรากฏไม่นานนัก จากนั้นมันก็เริ่มค่อยๆจางสลายหายไป แต่ทว่าเมื่อผู้คนมาถึงดวงดาวดวงนี้ ก็ยังคงสัมผัสปราณกระบี่อันดุดันอย่างไร้ขอบเขตและกว้างใหญ่ไพศาลที่ตลบไปทั่วทุกสารทิศของห้วงดาราบริเวณรอบๆได้อยู่ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทุกคนมาถึงดวงดาวดวงนี้แล้วมาดแม้นว่าเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญหน่อยสีหน้าก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างควบคุมไม่ได้เช่นกันมีลางสังหรณ์อย่างหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวใจ เนื่องจากทุกจุดบนดวงดาวดวงนี้เต็มไปด้วยโครงกระดูกขอแค่เป็นตำแหน่งที่สายตาสามารถมองเห็นล้วนมีโครงกระดูกที่กองสูงเท่าภูเขาในโครงกระดูกเหล่านี้มีโครงกระดูกของทุกๆเผ่าพันธุ์เลยมีทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์เผ่าปีศาจเผ่าพันธุ์มารและยิ่งมีโครงกระดูกของอสูรโบราณด้วย นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีเศษของขลังอาวุธสงครามต่างๆตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้นแต่ทว่าเศษเหล่านี้ล้วนสูญเสียธาตุทิพย์ไปหมดแล้วเทียบเคียงของเศษโลหะไม่ได้เลยด้วยซ้ำขอแค่สัมผัสเพียงเล็กน้อยมันก็เปราะบางดั่งเต้าหู้แตกสลายเป็นฝุ่นผงแล้ว ในกาลเวลาเก่าแก่ที่ผ่านพ้นมายาวนานอย่างไม่รู้จบที่นี่ต้องเคยมีการเข่นฆ่าและสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สะเทือนฟ้าสะเทือนดินเกิดขึ้นอย่างไร้ข้อสงสัยแน่นอนสุดท้ายไม่รู้ว่ามีจำนวนคนเท่าไหร่ที่ต้องจบชีวิตในสงครามครั้งนี้ และหลงเหลือเพียงโครงกระดูก เมื่อเห็นโครงกระดูกนับไม่ถ้วนที่เกลื่อนทั่วทั้งดวงดาวดวงนี้แล้วมีคนไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ที่สั่นสะดุ้งอย่างควบคุมไม่ได้มาดแม้นว่าเป็นคนที่ถือดีอย่างพระโอรสจ้านเทียนและมู่เช่าหวงก็อดไม่ได้ที่จะเสียวสันหลังวาบเช่นกันรู้สึกขนหัวลุกซู่ ทัดที่นี่เคยเกิดเรื่องอะไรกันแน่มีใบหน้าของวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศบางคนขาวซีดเนื่องจากภาพเหตุการณ์เช่นนี้มันน่าช็อกและน่าขนลุกเกินไปจริง ฮ่าฮ่า ตำนานเล่ากันว่าเคยมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในยุคดึกดำบรรพ์ สถานภาพในโลกล่าถูกแบ่งออกเป็นสองพรรคพรรคหนึ่งคือนี่เทียน ส่วนอีกพรรคหนึ่งคือจังเทียนการต่อสู้แย่งชิงระหว่างทั้งสองพรรคทำให้ห้วงดาราโบราณพังทลายมีผู้แข็งแกร่งเสียชีวิตในสงครามครั้งยิ่งใหญ่เมื่อครั้งนั้นมากเท่าไหร่นั้นคิดคำนวณเป็นตัวเลขได้ไม่ชัดเจนด้วยซ้ำจู่ๆก็มีคนกล่าวเช่นนี้ อย่างไรซะตำนานก็เป็นเพียงตำนานห้วงดารานั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากเพียงใดจักมีทางถูกมนุษย์โจมตีจนทลายได้อย่างไรเล่ามาดแม้นว่าเป็นมหาจักรพรรดิตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ก็ไม่มีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้หรอกกระมังมีคนดูถูกดูแคลนต่อตำนานเรื่องเล่าดังกล่าว การต่อสู้แย่งชิงระหว่างพรรคจังเทียนและนี่เทียนนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงอยู่ แต่ทว่าการทำให้ห้วงดาราโบราณพังทลายนั้น มันเป็นเพียงเรื่องเล่าจริงๆซึ่งไม่เคยศึกษาค้นคว้าและพิสูจน์มาก่อน จู่ๆชายหนุ่มที่อยู่ในชุดจีวรของนักบวชเต๋าก็กล่าวเช่นนี้ ผู้สืบทอดของเขาดึกดำบรรพ์หรือ สายตาของคนจำนวนไม่น้อยร่วงลงบนตัวชายหนุ่มชุดจีวรนักบวชเต๋านั่นมีคนอุทานตัวตนของเขาออกมาอย่างตะลึง เขาดึกดำบรรพ์ตั้งอยู่ในมหาโลกะดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาโลกาพันสาม แต่ทว่าจุดที่มหาโลกะดึกดำบรรพ์แตกต่างจากมหาโลกาอื่นๆนั้นอยู่ที่มหาจักรพรรดิดึกดำบรรพ์ผู้บุกเบิกมหาโลกะดึกดำบรรพ์คือมหาจักรพรรดิคนแรกในจักรวาลดาราหลังสิ้นสุดยุคดึกดำบรรพ์ หากถามว่าผู้ใดเข้าใจเรื่องราวในอดีตของยุคดึกดำบรรพ์มากที่สุดแล้วก็ต้องเป็นคนในเขาดึกดำบรรพ์อยู่แล้ว อีกทั้งตั้งแต่มหาจักรพรรดิดึกดำบรรพ์นั่งฌานละสังขารเป็นต้นมามหาจักรพรรดิของแต่ละยุคในอดีตที่ผ่านมาล้วนเป็นผู้ไร้เทียมทานในโลกล่าเขาดึกดำบรรพ์กลับถ่อมตัวมากๆ ผู้สืบทอดก็บังเกิดน้อยมากราวกับไม่เก่งแย่งอะไรกับผู้อื่นยังไงอย่างนั้น แต่ทว่ามีจุดหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือในบรรดาสำนักจักรพรรดิทั้งหมดภูมิฐานของเขาดึกดำบรรพ์เป็นภูมิฐานที่เก่าแก่ที่สุดและลึกลับลึกซึ้งจนไม่อาจคาดเดาได้มากที่สุดอย่างไร้ข้อสงสัยเลยมาดแม้นว่าเป็นมหาจักรพรรดิของแต่ละยุคที่เป็นผู้ไร้เทียมทานในโลกล่าก็ล้วนเคารพนับถือโดยไม่กล้าเข้าใกล้และจะไม่ยอมมีปัญหากับเขาดึกดำบรรพ์ง่าย ฮ่าฮ่า มีคนบอกว่านั่นเป็นความเคารพเกรงใจของมหาจักรพรรดิตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันที่มีต่อมหาจักรพรรดิดึกดำบรรพ์แต่ทว่าแท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไรนั้นทุกคนล้วนไม่ทราบเลยเกรงว่าคงมีเพียงผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิเหล่านั้นถึงจะแท้สาเหตุแท้จริง จนถึงบัดนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวในยุคดึกดำบรรพ์ผ่านพ้นมากี่ล้านล้านปีแล้วเหตุใดจึงต้องสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตกระบี่เทวตรีภพเล่มนี้ต้องเป็นของพระโอรสอย่างข้าแน่นอน เสียงคำรามของมังกรดังสะท้อนมาพระโอรสจ้านเทียนเท้าเหยียบมังกรทองห้าอุ้งเท้าบินตรงมาด้วยท่าทางที่น่าเกรงขามคนจำนวนมากต่างพากันหลบหลีก ไม่กล้ามีปัญหากับเขา สำหรับชายหนุ่มชุดจีวรนักบวชเต๋าที่มาจากเขาดึกดำบรรพ์นั้นพระโอรสจ้านเทียนมองเขารอบหนึ่งแล้วขมวดคิ้วลงเล็กน้อยจากนั้นเขาก็ไม่สนใจอีกเลยควบคุมมังกรห้าอุ้งเท้ามุ่งหน้าบินตรงไปยังส่วนลึกของดวงดาวที่มีโครงกระดูกเกลื่อนดุจมหานที เมื่อได้ยินคำประกาศของพระโอรสจ้านเทียนมู่เช่าหวงจึงทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นทีหนึ่งก่อนจะควบคุมเรือรบทองคำพุ่งตรงเข้าไปเช่นกัน คนอื่นที่เหลือก็ไม่ยอมตกอยู่ข้างหลังหลังจากผู้คนเริ่มค่อยๆเข้าไปถึงส่วนลึกของดวงดาวดวงนี้แล้วก็พบว่าพื้นดินด้านล่างโครงกระดูกที่กองเท่าภูเขาแตกร้าวทำให้คนมองรู้สึกว่าดวงดาวดวงนี้เปราะบางอย่างยิ่งซึ่งอาจระเบิดแตกได้ทุกเวลา พลานุภาพของดวงดาวที่ระเบิดแตกนั้นน่าสยดสยองอย่างยิ่งมีเพียงผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพเท่านั้นถึงจะมีโอกาสรอดชีวิตหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นมาดแม้นว่าเป็นมกุฎเทพขั้นสูงก็ต้านทานไม่ไหว นี่จึงทำให้สีหน้าของคนจำนวนไม่น้อยต่างดูย่ำแย่ลงบวกกับความรู้สึกหวาดผวาและกดดันที่เกิดจากโครงกระดูกที่เกลื่อนทั่วพื้นทำให้เกิดความคิดที่จะถดถอย ผู้ที่สามารถมาถึงที่นี่ได้นั้น ล้วนเป็นอัจฉริยะผู้มีความฉลาดเป็นเลิศที่มั่นใจในพรสวรรค์ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมแต่ทว่าเรื่องมั่นใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งความกล้าและปณิธานวิถียุทธก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นกัน เหล่าอัจฉริยะที่จิตใจไม่สามารถแบกรับแรงกดดันเช่นนี้ได้สุดท้ายแล้วอนาคตก็ยากที่จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มึงหยุดบัดเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นเองมู่เช่าหวงก็ตะคอกเสียงดังลั่นดึงดูดความสนใจของทุกคนไป โครมคราม เรือรบทองคำบดขยี้อนัตตาย่างกรายมาถึงนภาเหนือศีรษะจีเสี่ยวจื่อและหลัวซิวภายในชั่วลมหายใจเดียว มู่เช่าหวงยืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าของเรือรบด้วยท่าทางที่ทะนงอาจก้มหน้าลงมาเขม็งมองหลัวซิวด้วยสายตาที่เยือกเย็นส่งของออกมา หลัวซิวณวินาทีนี้ไม่ได้สวมใส่หน้ากากซิวหลัวทว่าจะใส่หรือไม่ใส่มันก็ไม่สำคัญเนื่องจากถึงแม้มู่เช่าหวงจะจำเขาไม่ได้แต่ก็จำจีเสี่ยวจือได้แน่นอน เมื่อนั้นสาเหตุที่สวมใส่หน้ากากซิวหลัวนั้นเพื่อสังหารคนดังกล่าวแต่ทว่าผลลัพธ์สุดท้ายกลับเป็นหลัวซิวที่อาศัยฮู้หลบซ่อนหนีเอาชีวิตรอดมิเช่นนั้นตนอาจตายอยู่ในเงื้อมือของฝ่ายตรงข้ามได้ ภายในเวลาชั่วขณะ สายตาของทุกคนล้วนจ้องมองมาทางหลัวซิวอย่างอดไม่ได้ตัวตนของมู่เช่าหวงนั้นเป็นอย่างไรทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุมีผู้ใดไม่ทราบบ้าง แต่ทว่าสองคนนั้นที่สามารถทำให้สภาพจิตใจของมู่เช่าหวงผันแปรได้นั้นคือผู้ใดอีก หากผู้ที่ยืนอยู่ณที่แห่งนี้คือหยุนเทียนอยู่หรือตวนมู่ชางแล้วก็บางทีผู้อื่นอาจจะรู้จักพวกเขาแต่ทว่าชื่อเสียงของหลัวซิวและจีเสี่ยวจือไม่โด่งดัง ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดทราบความเป็นมาของพวกเขา ทว่าหลัวซิวกลับเข้าใจดีมากๆว่าขอเพียงหลังจากที่ออกไปจากแดนเทวนิรันดร์กาลแล้วบุคคลที่มีความตั้งใจแค่สืบเสาะเล็กน้อยตัวตนของเขาและจีเสี่ยวจือก็ปิดซ่อนต่อไปไม่ได้แน่นอน มู่เช่าหวงปลดปล่อยจิตสังหารที่รวดเร็วและดุดันออกมาผนึกตัวหลัวซิวเอาไว้อย่างแน่นหนาส่วนหลัวซิวนั้นก็รีตาลงเช่นกันจิตสังหารเข้มงวด มีเพียงเขาและมู่เช่าหวงเท่านั้นที่ทราบความลับเรื่องหินนิรันดร์อยู่บนตัวเขาแม้เขาบอกว่าหินนิรันดร์ไม่อยู่บนตัวตนเองแล้วจีเสี่ยวจือเชื่อแต่มู่เช่าหวงไม่มีทางเชื่อแน่นอน ดังนั้นในมุมมองของหลัวซิวมู่เช่าหวงจึงจำเป็นต้องตายเขายินดีที่จะให้ผู้อื่นรู้ว่าเขาเป็นคนสังหารมู่เช่าหวง จนเป็นการรุกรานตระกูลมู่สรรพสิทธิ์แต่เขาไม่มีทางยอมให้ผู้อื่นรู้ว่าหินนิรันดร์อยู่บนตัวเขาแน่นอน มึงยังมีฮูเทวสรรพสิทธิ์อีกหรือหลัวซิวแสยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางถาม มู่เช่าหวงไม่ได้บอกให้เขาส่งหินนิรันดร์ออกมาโดยตรงเห็นได้เลยว่ามู่เช่าหวงก็ไม่อยากให้ผู้อื่นทราบเรื่องนี้เช่นกันไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวซิวสีหน้ามู่เช่าหวงจึงหม่นหมองลงมึงก็ลองดูได้ อีกอย่างถึงแม้จะไม่ใช้ฮูเทวสรรพสิทธิ์ครั้งนี้มึงก็หนีไม่รอดเช่นกัน เจ้าคนกำเริบเสิบสารอย่าได้ไร้มารยาทต่อศิษย์พี่ข้า และในเวลานี้เองสิ่งที่ทำให้ทุกคนต่างคาดการไม่ถึงคือจีเสี่ยวจือที่ดูอ่อนปวกเปียกที่ยืนอยู่ด้านหลังหลัวซิวกลับยืดอกออกมากระทันหัน ออร่ากฎปริภูมิขั้นห้าแย้มบานออกมาจากตัวนางทำให้ทั่วทั้งร่างนางดูขมุกขมัวเสมือนภาพมายาเหมือนดั่งเทพธิดาที่จุติลงมาจากสวรรค์อยู่เหนือมนุษย์โลก ใช่แล้วกฎปริภูมิของจีเสี่ยวจือฝึกถึงแดนขั้นห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ระยะเวลาที่นางตระหนักรู้ในกฎปริภูมิยังไม่นานทว่าในเมื่อนางสามารถตระหนักรู้ในกฎปริภูมิได้ เช่นนั้นก็แสดงว่าพรสวรรค์ด้านกฎปริภูมิของนางไม่ธรรมดาบวกกับตัวนางก็อยู่ในแดนมกุฎเทพแต่เดิมแล้วการที่สามารถยกระดับกฎปริภูมิขึ้นไปถึงขั้นห้าภายในระยะเวลาอันสั้นนั้นจึงถือเป็นเรื่องปกติอยู่ แน่นอนอยู่แล้วว่าหากนางอยากยกระดับแดนกฎปริภูมิขึ้นไปถึงขั้นหกแล้วก็เช่นนั้นก็จะยากลำบากเล็กน้อยซึ่งต้องใช้เวลาทำให้กฎปริภูมิเข้าที่อีกระยะหนึ่ง มาดแม้นว่าเป็นเช่นนี้เมื่ออาศัยผลการฝึกตนมกุฎเทพและกฎปริภูมิขั้นห้ารวมไปถึงกฎธาตุเพลิงอัคคีขั้นหกผู้ที่อยู่ต่ำกว่ามกุฎเทพไม่มีผู้ใดที่เป็นคู่ต่อสู้ของนางแล้ว มิหนำซ้ำหลัวซิวยังถ่ายทอดพลังจักรพรรดิชั้นฟ้าที่ใช้ฝึกกฎปริภูมิโดยเฉพาะให้นางอีกหนึ่งวิชาด้วย แม้วัดสงสารโบราณจะพังทลายไปแล้วแต่เส้นทางแห่งวัดสงสารยังคงอยู่ขอแค่มีคนสามารถฝึกสี่กฎชั้นยอดอย่างการเวียนว่ายตายเกิดห้วงเวลาขึ้นไปถึงขีดสูงสุดและหลอมสร้างวัดสงสารก็จะสามารถควบคุมเส้นทางวัดสงสารควบคุมลำดับระเบียบกฎฟ้าดิน และเงาสะท้อนวัดสงสารที่อยู่ภายในลูกแก้วความเป็นตายของหลัวซิวก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางแห่งวัฏสงสารเช่นกันซึ่งสามารถได้รับข้อมูลวรยุทธ์เคล็ดวิชาต่างๆ ที่ผู้แข็งแกร่งในแต่ละยุคในอดีตทิ้งไว้เรียกได้ว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งของผู้สืบทอดเจ้าวัดสงสาร หลังจากสิ้นสุดยุคดึกดำบรรพ์กาลเวลาผ่านพ้นมาสามแสนกว่าล้านปีในช่วงเวลานี้มีมหาจักรพรรดิที่มีพรสวรรค์ล้ำเลิศและเป็นผู้ไร้เทียมทานในห้วงจักรวาลดาราบังเกิดขึ้น สามพัน กว่าคน ซึ่งในจำนวนทั้งหมดไม่ขาดแคลนผู้แข็งแกร่งที่สามารถฝึกกฎชั้นยอดขึ้นไปถึงแดนบริบูรณ์ ในกาลเวลาที่ยาวนานแม้การถ่ายทอดสืบสานของผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิบางส่วนจะขาดการสืบทอดแล้วแต่ทว่ามันก็ยังคงอยู่ในวัดสงสารเช่นเคย และสิ่งที่หลัวซิวถ่ายทอดให้แก่จีเสี่ยวจือก็คือพลังจักรพรรดิชั้นฟ้าหนึ่งที่ขาดการสืบทอดแล้วซึ่งมีนามว่าคัมภีร์เทวนัตตา หลัวซิวได้รับผลกระทบจากปัจจัยผลการฝึกตนของตัวเขาทำให้คัมภีร์เทวนตาเป็นเพียงฉบับที่ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนแต่ทว่ากลับมีความลึกลับและมหัศจรรย์ที่ไร้ขอบเขตแฝงซ่อนอยู่ทำให้จีเสี่ยวจือได้ประโยชน์อย่างไร้ที่สิ้นสุดศักยภาพก็ได้รับการยกระดับอย่างมาก ดังนั้นเมื่อจีเสี่ยวจือก้าวเท้าออกมา ออร่ามกุฎเทพที่แย้มบานก็ทำให้สีหน้าของคนจำนวนมากเปลี่ยนแปลงไปในทันที แดนมกุฎเทพ สายตาของทุกคนล้วนร่วงลงบนตัวจีเสี่ยวจือในทางตรงกันข้ามกลับมองข้ามหลัวซิวที่อยู่ตรงหน้า แม้แต่มู่เช่าหวงที่อยู่บนเรือรบทองคำก็ขมวดคิ้วลงเช่นกันครั้นเมื่อประมือเข่นฆ่ากับหลัวซิวเขาก็ไม่ได้สนใจสตรีนางนี้มากเท่าไหร่นัก ไม่นึกเลยว่าจะเป็นมกุฎเทพคนหนึ่งอย่างนั้นหรือ อย่างที่ทุกคนต่างทราบกันในวัยรุ่นยุคใหม่จำนวนมากที่เข้ามาในแดนเทวนิรันดร์การมีเพียงพระโอรสจ้านเทียนเท่านั้นที่ก้าวเข้าสู่แดนมกุฎเทพและยิ่งมีกำลังรบอันน่าสยดสยองที่สามารถข้ามแดนสังหารแดนมกุฎเทพช่วงปลายซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในวัยรุ่นยุคใหม่อย่างไร้ข้อกังขา ปัจจุบันกลับมีแดนมกุฎเทพเพิ่มมาอีกคอหนึ่งนอกเหนือจากมหาโลกาจ้านเทียนแล้วมหาโลกาอื่นๆไม่มีทางมีความสามารถส่งแดนมกุฎเทพเข้ามาได้แน่นอนเช่นนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าสตรีนางนี้บรรลุเป็นมกุฎเทพในแดนเทวนิรันดร์การ ต้องเท้าความก่อนว่ามกุฎเทพนั้นไม่ได้บรรลุง่ายขนาดนั้นคนส่วนมากมักจะเสียชีวิตอยู่ภายใต้ทันสายฟ้าขณะบรรลุ มิเช่นนั้นละก็มหาโลกาอื่นๆยังจำเป็นต้องส่งอัจฉริยะเข้ามาอีกหรือ แค่ส่งผู้คนที่กำลังจะบรรลุสู่แดนมกุฎเทพเข้ามา จากนั้นค่อยบรรลุที่นี่ก็ได้แล้วมิใช่หรือ หลัวซิวกระตุกยิ้มมุมปากเล็กในการเจริญเติบโตของจีเสี่ยวจือนั้นรวดเร็วมากจริงๆหลักๆนั้นเป็นเพราะอดีตนางยังไม่เจอเส้นทางที่เหมาะสมกับตนเองและถึงแม้จีเสวียนคงจะเก่งกาจแต่ทว่าเขายังไม่บรรลุเป้าหมายบนเส้นทางแห่งกฎปริภูมิแค่สามารถถ่ายทอดชี้แนะด้านการฝึกกฎเพลิงอัคคีให้นางได้เล็กน้อยกลับเป็นการสิ้นเปลืองพรสวรรค์ที่แท้จริงของนางเสียด้วยซ้ำและตั้งแต่ที่มาถึงแดนเทวนิรันดร์การการพัฒนาของจีเสี่ยวจือก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นศักยภาพแทบจะก้าวข้ามหลายระดับอย่างต่อเนื่องกลายเป็นยอดฝีมือขั้นสุดยอดของวัยรุ่นยุคใหม่ภายในก้าวเดียว มู่เช่าหวงสามารถสัมผัสได้อยู่ว่าสตรีที่อยู่ตรงหน้านี้จัดการไม่ง่ายและศักยภาพของชายหนุ่มชุดดำที่เขาเคยประมือด้วยตนเองเมื่อก่อนหน้านี้ก็แข็งแกร่งมากเช่นกันหากสองคนนี้ร่วมมือกันละก็ใช่ว่าเขาจะได้เปรียบเสมอไป หึ มู่เช่าหวงอดกลั้นความคิดที่อยากจะลงมือเอาไว้หากที่นี่มีแค่พวกเขาสามคนละก็เขาต้องลงมืออย่างแน่นอนแต่ทว่าคนอื่นๆกำลังจ้องตาเป็นมัน เขาไม่อยากเข็นฆ่ากันอย่างเอาเป็นเอาตายแล้วปล่อยให้ผู้อื่นฉวยโอกาสแย่งชิงผลประโยชน์ไป อีกทั้งกระบี่ตรีภพยังไม่ปรากฏบัดนี้ยังไม่ใช่เวลามาสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย